ผู้ชมทุกท่านที่น่ารักสวัสดีค่ะวันนี้เรามีข่าวดีที่จะบอกให้ทุกคนทราบ เพื่อให้ชีวิตของคุณเติบโตไปพร้อมกับความสุขและความสะดวกสบาย คุณทราบไหมว่าความสะดวกสบายในครัวคือหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เราเข้าใจความต้องการของคุณ และเพื่อที่จะทำให้คุณได้รับประสบการณ์ทำอาหารที่สมบูรณ์แบบที่สุดเรามีข้อเสนอพิเศษสำหรับคุณ ของแถมมีจำกัดรีบเลยก่อนที่โปรโมชั่นนี้จะหมดกดสั่งซื้อที่ตะกร้าของร้าน Maryong เราขอแถมฟรีให้คุณทันที เฉพาะในไลฟ์เท่านั้นทุกครั้งที่คุณซื้อเครื่องปั่นไฟฟ้าของเราความจุ 1.5 ลิตร คุณจะได้รับโถบดที่ทันสมัย และทนทานในการใช้งานคุณจะได้รับกระปุกใส่น้ำพริก และช้อนยาวใช้ในการตักเศษอาหาร ของแถมมีจำกัดรีบเลยก่อนที่โปรโมชั่นนี้จะหมดกดสั่งซื้อที่ตะกร้าของร้าน Maryong Hanabishi รุ่น 510 มาพร้อมฟีเจอร์เด่นๆ รวมถึงใบมีดที่ทำจากสแตนเลสคุณภาพสูง ที่จะทำให้การปรุงอาหารของคุณเป็นเรื่องง่าย และสนุกสนานมากขึ้น และไม่เพียงแค่นี้เท่านั้น เรายังมอบประกันคุณภาพในการใช้งาน 1 ปี เพื่อให้คุณมั่นใจในการเลือกใช้สินค้าของเรา ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้คุณได้รับประสบการณ์การทำอาหารที่ดีที่สุดมากเท่านี้ เพียงแค่ซื้อเครื่องปั่นไฟฟ้าของเราวันนี้ คุณจะได้รับทั้งโถบดและความสุขจากการทำอาหารที่ไม่เคยมีมาก่อน ของแถมมีจำกัดรีบเลยก่อนที่โปรโมชั่นนี้จะหมดกดสั่งซื้อที่ตะกร้าของร้าน Maryong และเปิดประสบการณ์ความสะดวกสบายในการทำอาหารไปกับคุณได้เลยขอบคุณทุกท่านที่เลือกใช้สินค้าของเรา และขอให้คุณมีประสบการณ์ทำอาหารที่ดีที่สุดทุกวัน ร่วมสนุกกับความสุขของการทำอาหารไปพร้อมๆกับเครื่องปั่นไฟฟ้า และโถบดที่มีคุณภาพจากเรา ของแถมมีจำกัดรีบเลยก่อนที่โปรโมชั่นนี้จะหมดกดสั่งซื้อที่ตะกร้าของร้าน Maryong
กดสั่งซื้อตอนนี้เก็บเงินปลายทางที่ร้าน Maryong